สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราบ้านที่ดิน108 Channel นะครับ หรือถ้าจะหาบ้านที่ดินคอนโดทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ไปหาไปค้นได้บนเว็บของเรานะครับบ้านที่108.com นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตทำตามคำเรียกร้องนะครับของสมาชิกที่ติดตามหรือแฟนคลับนะครับในช่องของเราที่อยากให้เราได้ไปคัดสรรที่ดินสวนผลไม้แปลงเล็กๆกระทัดรัด สวยๆราคาไม่แพงนะครับ 1-5 ไร่นะครับมาให้ดูได้เลือกได้ตัดสินใจนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ 7 ของเรามียอดวิวสูงถึง 40,000 กว่าในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่องของเรานะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเช่นเคยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับและก็ผมและทีมงานสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาและนำสิ่งที่ดี มีประโยชน์นะครับมีสาระคัดสรรบ้านและที่ดินแปลงสวยๆ ดีๆมีอนาคตมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เลือกได้ตัดสินใจต่อไปนะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอยู่นี้นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมถนนที่เข้าไปยังแปลงที่ดินของเราเป็นสวนผลไม้ของเรานะครับระยะทางจากปากทางเข้าไปยังสวนผลไม้สวนผสมของเรานะครับแปลงนี้แค่ประมาณ500 เมตรนะครับแค่นั้นเองนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็สถานที่สำคัญของจังหวัดเช่นอยู่ห่างจากในเมืองปราจีนบุรีประมาณ 1.5 กิโลเมตรระยะทางไปยังโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ประมาณ 1 กิโลเมตรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรประมาณ 4 กิโลเมตรห่างจากบิ๊กซีนะครับ 1.5 กิโลเมตรไปโฮมโปรโลตัสโรบินสันระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ไปศูนย์ราชการประมาณ 5 กิโลเมตรไปด่านทางขึ้นเขาใหญ่ประมาณ 10 กิโลเมตรแล้วก็สถานีรถไฟจังหวัดปราจีนบุรีประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชม ครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับหน้าสวนผลไม้สวนผสมของเรามีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มีประตูปิดเปิดมีรั้วกั้นรอบแปลงที่ดินสูงประมาณ 1.5 เมตรนะครับทางเข้าเป็นถนนหน้ากว้าง 4 เมตรเป็นถนนที่ส่วนบุคคลหรือถนนของเราเองนะครับ ที่ดินไม่ต้องถมนะครับสูงแล้วน้ำไม่เคยท่วมนะครับสามารถปลูกบ้านพักอาศัยสบายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมครับจะให้คุณผู้ชมได้เห็นถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือถนนซอยสวนเงาะหรือถนนบ้านดงหัวโขดนะครับเป็นถนนดีลาดยางทั้งซอยนะครับมาจากปากทางที่เป็นถนน4เลนเข้ามาในซอยแค่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ไปในเมืองหรือตลาดสดตลาดหน้าค่ายแค่ประมาณกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าไปถนนทางฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะจะไปศูนย์ราชการก็สะดวกสบายนะครับระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไปถนน4เลนสาย 33 ตัดใหม่แค่ประมาณ 2 กิโลนะครับถ้าเราไปเส้นนี้นะครับ ซึ่งถนนในซอยเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกกระท้อนหวาน ปลูกสวนหมากปลูกผลไม้ต่างๆมากมายนะครับถนนก็ไม่เปลี่ยวนะครับน่าอยู่น่าอาศัย สวนผลไม้นะครับใน ถนนเส้นนี้นะครับใน แถบนี้นะครับก็เป็นสวนผลไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงาะนะครับทุเรียนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับสวนผลไม้ต่างๆมากมายนะครับสวนผลไม้ผสมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม ครับนี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปยังแปลงที่ดินของเราเลยแล้วกันนะครับ ที่ดินสวนผลไม้สวนผสมของเราแปลงนี้นะครับมีขนาดพื้นที่ทั้งหมดเกือบ2ไร่นะฮะขาดอยู่5ตารางวา ก็จะ2ไร่ก็ตีเป็น2ไร่พอดีนะครับ แล้วก็โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเจ้าของขายเองนะครับตั้งอยู่ณซอยสวนเงาะแถวดงหัวโขดตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูกันรอบๆสวนเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรในสวนบ้างนะครับไปกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่คือต้น ลิ้นจี่นะครับใครไม่เคยเห็นต้นลิ้นจี่นี่ฮะต้นลิ้นจี่ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกอยู่ในพื้นที่สวนผลไม้สวนผสมของเรานะครับมีจำนวน1ต้นคุณป้าบอกว่าลูกดกมากเลยทีเดียวนะครับในแต่ละปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปชมนะครับรอบๆสวนเลยกันครับ ตามผมมาครับเชิญเลยครับ
ทั้งหมดมันกี่ไร่นะป้า
ขาดอีก5 ตารางวา2 ไร่ค่ะ
อ๋อก็คือตีไป2ไร่เนาะขาดอีก5 ตาราง 2ไร่
ตีซะ 2 ไร่อะค่ะ แต่โอ้โหผลไม้ตอนนี้ยอมรับว่าได้เยอะมาก
อืมปลูก
ทุเรียนโอ้โหดกมาก
แล้วปลูกพวกอะไรมั่งครับ
มีทุเรียนมีเงาะมะนาวมะม่วง
มีครบทุกอย่างเลย
แล้วก็จะมีครบเนี่ยมะกอกฝรั่งค่ะ
อ๋ออ๋อมะม่วง
ทุเรียนแล้วเนี่ยเงาะโรงเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้ว อืม
อันนี้ทานน้ำก่อน
ฮะ เออ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้รีวิวสวนผลไม้สวนผสมแปลงที่แล้วนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด8ไร่กว่านะครับ8ไร่1งาน48ตารางวาราคาไร่ละ1.5 ล้านนะครับก็จะเป็นเงินประมาณเกือบ13ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะคุ้มสุดคุ้มสำหรับ ท่านที่ต้องการที่สวนผลไม้สวนผสมนะครับเพราะว่ามีบ้านทั้งหมด4หลังด้วยนะฮะแล้วก็สวนผลไม้ หลากหลายนานาชนิดแล้วก็เป็นผลไม้นะครับที่ยืนต้นแล้วนะครับโตแล้วนะครับทั้งนั้นนะฮะ แต่สำหรับแปลงนี้นะครับก็ราคาไร่ละพอๆกันนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด2ไร่นะครับแต่ละว่าเราขายให้ในราคาที่ ถูกหน่อยนะครับอยู่ที่2.9 ล้านเท่านั้นเองนะครับ2.9 ล้าน ก็ซึ่งก็จะไม่มีบ้านนะครับมีแต่สวนผลไม้นะครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้ตัวเมืองมากกว่านะครับใกล้ตลาดใกล้ ความเจริญนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับมีน้ำมีไฟพร้อมนะครับตอบโจทย์สำหรับท่านที่ต้องการที่จะ มีสวนผลไม้สวนผสมใกล้ตัวเมืองนะครับแล้วก็มีกำลังซื้อไม่สูงมากแล้วก็มีทุนน้อยนะฮะ ซึ่งถ้าหาที่ดินเปล่าสักแปลงนะครับกว่าเราจะปลูกได้ขนาดนี้นะครับต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะได้ผลผลิตกว่าจะได้กินกว่าจะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับกว่าจะ เสียเวลาดูแลนะครับประคับประคองกว่าจะโตกว่าจะได้ผลผลิตเรียกได้ว่าเหนื่อยหลายปีแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ สวนผลไม้ของเรานะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับก็มีหลากหลายนานาชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวแป้นนะครับพันธุ์ดีนะครับแล้วมีกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยไข่นะฮะ แล้วก็มีสวนทุเรียนนะครับมีทุเรียนด้วยนะฮะนี่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองพันธุ์ดีของปราจีนบุรีของเรานะครับลูกดกเนื้อดีรสชาติดี ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม เรามีทุเรียนในสวนอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะฮะมีมังคุดประมาณ5ต้น มีเงาะอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะครับอย่างอื่นก็จะมีอีกมากมายนะครับหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น ชมพู่ลองกองมะพร้าวนะครับมะนาวส้มโอกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยไข่ลิ้นจี่เชอรี่ขนุนนะครับและอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดพอสมควรนะครับคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับแบบผสมผสานนะครับ ได้เลยนะครับตอบโจทย์เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเล้าไก่นะครับคุณผู้ชมเห็นสักครู่นะฮะแล้วก็จะมีต้นนี่ฮะมีต้นกล้วย ต้นมะพร้าวนะครับ พันธุ์น้ำหอมนะฮะ ก็จะสามารถท่านที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบในสวนผลไม้รูปแบบนี้นะครับผสมผสานแบบนี้ก็สามารถที่จะมาต่อยอดทำการปลูกอะไรนะครับมีอะไรที่คุณชื่นชอบได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าดินของที่นี่ดีอยู่แล้วนะครับมีน้ำใช้ทั้งปีนะครับเพราะเรามีบ่อน้ำใต้ดิน1บ่อนะครับสำหรับนี่ครับนี่คุณผู้ชมครับนี่คือต้นเชอรี่นะครับลูกเชอรี่นะครับสำหรับที่ชื่นชอบนะครับเชอรี่ แล้วก็จะมี ลูก ชมพู่นะครับมีชมพู่นะครับหลายต้นพอสมควรนะครับ คุณผู้ชมครับที่เรามีบ่อนะครับมีบ่อสำหรับ ใช้รดน้ำนะครับในสวนผลไม้ของเราได้ทั้งปีนะครับนี่ก็จะ เป็นมีรอบขอบชิดนะครับด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะครับยาวไปถึงนู่นนะฮะรอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สวนของเรานะครับ แถวนี้นะครับน่าอยู่มากๆนะฮะร่มรื่นนะครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ที่ของเราก็อยู่ตรงบนเนินนะครับไม่ต้องถมแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถปลูก บ้านนะครับได้เลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับบ่อน้ำที่ผมว่านะครับใช้รดน้ำในสวนผลไม้เนี่ยฮะเรามีบ่อน้ำใต้ดินนะครับ1บ่อนะครับ สามารถรดได้ทั้งปีนะครับนอกจากนั้นก็จะมีน้ำประปาส่วนภูมิภาคเข้าถึงนะครับ มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าเอาบ้านน็อกดาวน์มาวางในสวนป๊อกเดียวนะครับอยู่ได้เลยสบายนะครับไม่ต้องไปซื้อที่ดินเปล่าราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องมาปลูกผลไม้ต่างๆในสวน นะครับแบบสวนผลไม้แบบผสมของเรานะครับกว่า จะได้ กว่าจะโตนะครับกว่าจะได้ทานนะครับก็รอนานหลายปีนะครับแต่ที่นี่ที่สวนของเราแปลงนี้นะครับมีพร้อมสำหรับคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมราคาถูกด้วยนะครับ ในที่ดินในเขต อำเภอเมืองปราจีนบุรีแบบนี้นะครับในซอยหรือถนนเส้นนี้นะครับเขาปลูกผลไม้สวนผสม กันส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น เงาะนะครับก็เยอะนะครับในสวนเนี่ยในแถบนี้นะครับเขาเรียกก็เลยเรียกว่าเป็นซอยสวนเงาะนะฮะแล้วก็มีนอกจากนั้นก็จะมีกระท้อนมีทุเรียนนะครับเยอะเลยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะพาคุณผู้ชมดูนะฮะ ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวนผลไม้สวนผสมของเราแปลงนี้นะครับมีพืชผลทางการเกษตรที่หลากหลายนะฮะที่เจ้าของสวนไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อการปลูกนะครับเพื่อการพาณิชย์สักเท่าไหร่นะฮะก็เลยเห็นพืชผลทางการเกษตรแบบผสมผสาน นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับสามารถ กินได้ให้ผลผลิตแบบยั่งยืนนะครับเหมาะสำหรับคนวัยทำงานแล้วก็วัยเกษียณนะฮะ หรือผู้สูงอายุนะครับได้มาพักผ่อนได้มาดูแลอยู่ใน สวนแปลงนี้นะครับร่มรื่นสบายนะครับได้มาดูแลต่อยอดทำประโยชน์ใน การทำสวนผลไม้แปลงนี้ได้อีกมากมายนะฮะ ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ารูปแบบทางการเกษตรของไทยเรานะฮะมีหลายรูปแบบด้วยกันมีหลายระบบนะครับซึ่งการปลูกหรือการเลือกใช้ของชุมชนก็ควรที่จะเลือกใช้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่ต้องการนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ขอบอกเป็นข้อมูลความรู้สำหรับท่านที่สนใจที่จะคิดทำการเกษตรรูปแบบต่างๆนะครับ มีดังนี้ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรแบบยังชีพนะครับเกษตรแบบการค้าหรือการพาณิชย์นะครับเกษตรแบบผสมผสานแบบปราณีตนะฮะเกษตรแบบวนเกษตรที่มุ่งเน้นระบบนิเวศนะครับเกษตรแบบปลอดสารพิษนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะเกษตรธรรมชาตินะครับสำหรับท่านที่ ชื่นชอบในสิ่งแวดล้อมนะครับเกษตรแบบอินทรีย์นะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมสำหรับคนที่รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนะครับเน้นความสมดุลของธรรมชาตินะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับความนิยมนะครับคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับสวนของเรานะครับมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พอเรามีดินดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับ ที่จะปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับเพิ่มเติมนะครับในสวนผลไม้ของเราแปลงนี้ก็ สามารถที่จะมาต่อยอดนะครับ ปลูกได้อีกหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือลูกเป็นต้นชมพู่นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับชนิดด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงก็มีหลายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ มะม่วง คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามะม่วงจริงๆแล้วเนี่ยมะม่วงในไทยเราเนี่ยมีพันธุ์มะม่วงโบราณของไทยเรามีหลายพันธุ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมันสารายานะครับมะม่วง มันขุนศรีนะครับ มะม่วงพรามขายเมียนะครับ มะม่วงอกล่องพิกุลทองนะครับมะม่วงแก้วลืมลังนะครับเมื่อกี้มะม่วงสามฤดูนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้มันนะครับ มะม่วงมันเดือน9นี่เห็นไหมครับมะม่วงจริงๆแล้วมะม่วงในประเทศไทยเราเนี่ยมีหลายพันธุ์ด้วยกันนะครับจริงๆผมอาจจะพูด ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวนผลไม้สวนผสมของเราแปลงนี้นะครับมีพืชผลทางการเกษตรที่หลากหลายนะครับที่เจ้าของสวนไม่ได้มุ่งเน้นทางการเกษตร เพื่อการพาณิชย์สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ชื่นชอบ ในสวนผลไม้สวนผสมแปลงขนาดพื้นที่2ไร่ที่ราคาไม่แพงนะครับแปลงนี้เลยนะครับตอบโจทย์ได้หลาย อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งละสภาพแวดล้อมภายนอกที่ผมนำเรียนให้ คุณผู้ชมรับทราบข้อมูลโดยรอบเบื้องต้นคร่าวๆตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็มีความพร้อมหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมสะดวกสบายนะครับมีทำเลที่ตั้งดีนะครับใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะครับมีพื้นที่บนเนินน้ำไม่ท่วมดินก็ดีนะครับปลูกอะไรก็ได้นะครับต่อยอดก็สามารถปลูกได้นะครับเนื้อที่ก็กำลังพอดี2ไร่นะฮะถ้าปลูก บ้านก็จะมีพื้นที่สำหรับพักผ่อนมีอาณาบริเวณมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะมีความปลอดภัยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับมีความเจริญนะครับที่อยู่คู่กับสวนผลไม้สวนผสม ของเราแปลงนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับอยากได้ขายให้นะครับไม่แพงนะครับราคายกแปลงแค่ 2.9 ล้านแค่นั้นเองนะครับ สนใจอย่ารอช้านะครับติดต่อผมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะหรือโทรหรือ Line ID ของผมก็ 0883313003 นะครับ ได้ตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับหลังจากที่เราได้ดูได้ชมนะครับ คลิปของเราตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ต้นกล้วยนะครับมีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้านะฮะ เราปลูกไว้หลายชนิดด้วยกันนะครับนี่นอกจากนั้นก็จะมีส้มโอนะครับคุณผู้ชมครับส้มโอพันธุ์ดีนะครับพันธุ์ขาวทองดีนะครับเนื้อดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมได้ชมสวนผลไม้มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆท่านที่ชื่นชอบในธรรมชาตินะครับชื่นชอบในการปลูกผลไม้ไทยนะครับปลูกไว้กินเองในบ้านนะครับในครอบครัวหรือว่าไว้สำหรับฝากลูกฝากหลานนะครับ ฝากญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่าสวนผลไม้แปลงนี้นะครับกำลังพอดีนะครับตอบโจทย์คนที่อยากที่จะมีสวนผลไม้แล้วก็ ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับต้องปลูกเป็นล่ำเป็นสันนะครับไว้เพื่อการค้าการขายหรือทำกำไรนะครับแปลงนี้ก็กำลังพอดีนะครับเขาบอกว่าทานผลไม้ไทยเนี่ยฮะทานทุกวันมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะกล้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล้วยไข่นะครับมีประโยชน์มากเป็นพิเศษนะครับเขาบอกว่าสามารถต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้นะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็คือเบต้าแคโรทีนนะครับคุณผู้ชม ครับนี่ครับมะม่วงนะครับมะม่วงก็เช่นเดียวกันนะครับมีประโยชน์นะครับช่วยให้สดชื่นมีชีวิตชีวานะครับมีวิตามินซีสูงนะครับ นอกจากนั้นก็บำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณนะครับ จึงช่วยต้านอนุมูลอิสระได้สูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีวิตามินซีสูงนะครับ ส่วนผลไม้ของเรามีหลากหลายจริงๆนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีมังคุดนะครับมังคุดนี่เขาบอกว่าทานแล้วนะเพื่อมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับรักษา ระดับความดันโลหิตนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับบำรุงหัวใจและก็ หลอดเลือดนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปข้อมูลให้คุณผู้ชมสั้นๆนะครับในสวนผลไม้แปลงนี้นะครับมีดังนี้นะครับ จุดเด่นของสวนของเราแปลงนี้ก็คือ มีน้ำประปานะครับมีน้ำบ่อนะครับมีไฟฟ้าพร้อมใช้นะครับ นอกจากนั้นก็ ที่ดินบนเนื้อที่2ไร่นะครับราคาถูกแปลงนี้นะครับ ยังใกล้ตลาดใกล้เมืองนะครับนอกจากนั้นยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับถ้า ไปกรุงเทพนะครับใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองนะครับ ที่ดิน ของเรามีถนนส่วนบุคคลนะครับเป็นของตัวเองนะครับใกล้ถนนใกล้ความเจริญนะครับใกล้ธรรมชาตินะครับ ใกล้สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับใกล้สิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะ นอกจากนั้น ถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจแล้วก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับซื้อขายในที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ ค่าภาษีค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับเจ้าของที่ดินจัดการให้ทั้งหมดเลยนะฮะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมมาดูมาชมด้วยตัวเองนะครับเพื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในซอยและก็นอกซอย บนถนนเส้นนี้กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจแบบไหนอย่างไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวในรอบสวนแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะให้ดูว่ามีสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างไงนะครับถ้าเราออกจาก ปากซอยนะครับจากถนนแปลงที่ดินของเรานะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ1นาทีแค่นั้นเองนะครับออกไปยังปากซอยนะครับระยะทางประมาณ500กิโลเมตร500เมตรนะครับคุณผู้ชมพูดผิดนะฮะ500เมตรนะฮะ ก็ออกมาทาง ปากทางนิดเดียวนะครับใช้เวลานิดเดียวนะครับก็จะเจอถนน4เลนนะครับ ซึ่งถ้าเราตรงไปนู้นนะฮะ ไปทางนู้นก็จะไปวงเวียน30พระนเรศวรแล้วก็ไปขึ้นเขาใหญ่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าตลาดก็ยูเทิร์นกลับไปใช้ระยะเวลาประมาณ1นาทีประมาณ5นาทีนะครับ ระยะทางประมาณ1กิโลนะฮะแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่านี่ฮะถัดจากแปลงที่ดินของเรานะครับเข้าไปในซอยลึกเข้ามานะฮะ ก็จะเป็นนี่ครับสวนผลไม้ต่างๆมากมายสวนผลไม้ สวนทุเรียนนะครับสวนเงาะนะครับสวนมังคุดนะครับ โดยเฉพาะถนนเส้นนี้ก็จะมีเงาะนะครับสวนเงาะเยอะมากนะครับเงาะโรงเรียนนะครับเยอะ แล้วก็เป็นสวนผลไม้ซะส่วนใหญ่นะครับสวนผลไม้ผสมนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีสวนที่เป็น สวน หมากก็มีนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับ ในการรีวิวของผมหรือช่องของเรานะครับผมจะพยายามนำข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เลือกได้ตัดสินใจให้มากที่สุดนะครับ ในบางครั้งบางทีนะครับอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด บางครั้งบางที ถ้าจะให้ดีนะครับสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตัดสินใจก็ติดต่อมาได้ในคลิปนี้นะครับหรือ ไม่ก็ไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมและทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลที่เราให้ในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมในการตัดสินใจซื้อขาย ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสวนเงาะนะครับสวนใหญ่สวนหนึ่งของ เราในซอยเส้นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าออกมายังถนนสายหลักนะครับก็จะมีนี่ครับมีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นก็จะมีถ้าเราไปอีกหน่อยก็จะเป็นถนน4เลนตัดใหม่นะครับซึ่งเป็นถนนสาย33นะครับเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีและก็จังหวัด นครนายกนะครับเป็นถนนตัดใหม่4เลนเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับอยากให้เรารีวิวที่ดินหรือบ้านในรูปแบบไหนอย่างไรก็ขอ ให้แนะนำติชมเรามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พาทีมงานนะครับให้ไปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็เห็นมีคนเรียกร้องนะครับ อยากให้เราถ่ายทำ ทุ่งนานะครับ ป่าบัวหรือไปทัวร์ชายทุ่งที่มีบรรยากาศดีๆ ราคาไม่แพง เดี๋ยว ทีมงานจะไปจัดให้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ชมคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะครับผม ครับโชคดีมีมันนี่ใช้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม